สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาพอผมครับบาวี่ผมอยู่กับช่องบาวี่ฟรีสไตล์ครับ มาพี่น้องวันนี้ได้อันนี้ครับ เบิ้งเอายกขึ้นให้เบิ้งครับ ได้เขียดหน่อยครับ เขียดหน่อยหลายพี่น้องช่วงนี้หน้าฝนนะครับถือว่า มันกำลังออกกันกลางคืนอู้ออกหลายเลยครับ หลังจากอึ่งกบแล้วก็มีเขียดนี่แหละครับที่เป็นแบบ ธรรมชาติบ้านเฮาหากินได้สบายสบายครับ บ่ต้องไปหากินไกลครับเอาแบบธรรมชาติสร้างสรรค์มา ต้มเขียดหน่อยใส่ ต้มส้มนะครับใส่ข่าหัวสิงไคใบบักกูดมี ผักติ้วอ่อนยอดบักขาม มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี มีผักอีตูมาป่นนำครับแก่ข้าว <coughs> มาครับพี่น้องใส่กับแจ่ว แจ่วซี่อยู่ไก่เนี่ยนะครับเด้ออยู่พี่ดูพี่ แจ่วข้นๆใส่กับข้าวเหนียวจังหน่อยครับมา จังวากันครับ แซ่บๆกับบาวี่ครับผม มาครับสดร้อนๆได้ครับพี่น้องมาตานี่มา เบิ่งโอ้ขาอ่อนขา ถือฝนใหม่อ่อนสวยๆครับพี่น้อง อื้อหือ สมป่วยรวยครับ อืม ดอกกระเจียวอ่อนครับ สมุนไพร นะครับ เขียดไข่ครับช่วงนี้ โข่มกันละงางอยู่ครับเมื่อคืน มันมันครับพี่น้อง แบบอึ่งไข่นะครับแต่ว่ามันตัวหน่อยกว่าเท่านั้นนะ หยอดผักติ๋วอ่อนๆครับต้มใส่โอ้ย เขียนไล่ดีครับปีนี้ยอมรับเลย กบเขียดหลายแห้งแต่พี่น้องก็แนะนำว่า บริโภคซ้ำ พอสมควรนะครับปล่อยมันใหญ่นำพอได้ขยายพันธุ์นะครับ อืม ซ้ำอึ่งปีนี้ผมก็ กินเทื่อเดียวพอครับ ถือว่าปล่อยมันขยายพันธุ์ ครับ ไข่ไข่ไข่ทุกตัวเลยครับช่วงนี้ ผู้หาขายเขาจะว่ากันหลายๆแล้วครับ หกเจ็ดโลก็มี อือหือ แล้วพี่น้องคักหลาย ไข่เจียว อืม แม่ไข่ เองเลงครับ อืม อืม มัน คล้ายๆต้มอึ่งครับแต่แค่มันเป็นตัวหน่อยซื่อๆ แค่ข้าค่ำก็หลายครับพี่น้อง แค่มันหน่อยก็อึ่งเท่านั้นนะครับแต่ความมันความแสบคือกันเบิดช่วงนี้ อืม หอมสมุนไพรครับ ข่าหัวนี่ไข่ใบมะกรูดถือฝนโอ้ย อ่อนโอยสวยแห้งครับพี่น้อง <coughs> แซ่บ บ้านเฮาตอนนี้ ของปลอดสารขนาดเลยครับ อืม ผลครับเบิ่งต้มไข่ สุดยอดเลย ผักติ๋วใส่หลายๆส่วนน้ำอ๊าด พี่น้องเอ้ยแซ่บก็ต้มกบปุ่นนี่ครับ <coughs> เฝ้าถึง มันมันมันไข่ครับ <coughs> เขียดตะแอเขียดข้าค่ำครับ ผู้บ่เคยต้องลองครับ บ่บางคนเขาเจ้าสิมักเคยเคยหมกครับ เคยแกง ธรรมดาครับต้มส้มนี่ครับสุดยอดครับ ส้มป่วยรวยครับ เบิ่งพี่น้อง ขาอ่อนหลายๆเนี่ย ปาดโทนะ แจ่วจักหน่อย ผักอีตูนอนครับ เอาเกียดขะคำมาใส่ป๊าดโถ พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มา ส่วนน้ำขึ้น โอ้ยพี่น้องเต็มคำเลยครับ อืมอืม ขออภัยครับถ้าบ่สุภาพ จนลืมกินข้าวครับแซ่บหลาย ต้มส้มเขียดน้อย บ่เอาหลายครับเอาแต่พอประมาณพอได้กินนะครับ ให้มันขยายพันธุ์นำ อืมอืม เป็นเจียวใหญ่ครับเอาไปลวกกับป่น อืม อืม โอ้ ขนาดว่าเอามาบ่หลายครับพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนเก็บข้าวหนึ่งครับ อยู่หน้าร้านทงหน้าหน้าบ้านครับ บ่ได้ไปเก็บไก่ถือว่า ปีนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยอึ่งกบเขียดมาครบเสร็จเลยครับปลาย่างปลาครับบ่ทันได้มาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ใส่กับแจวใส่กับดอกกระเจียวหอมๆครับพี่น้องผักติ้วอ่อนๆ ต้นหอมผักชีขึ้นมา เอามาสู่พี่ตอนน้องนะครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อฝากช่องบาวี่ฟรีสไตล์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ คลิปทุกคลิป มื้อนี้แสงมันจ้าคือเก่าบ่ได้ว่าย้อนแสงครับแต่ว่าแต่ พี่ท่านน้องก็ มีข้อความคิดเห็นจังไดก็แนะนำ มาได้ครับบาวี่ยินดี น้อมรับ ทุกคอมเมนต์จากพี่จากน้องพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม